การที่เราเรียนดีได้ต้องเริ่มจากการมีความสุขก่อนไม่ว่าจะผู้เรียนผู้สอนเมื่อเรียนออกมาแล้วผลการเรียนก็จะดี เมื่อผลการเรียนดีแล้วจะทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนเองหรือผู้สอนหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองของเด็กนะครับแล้วก็พวกเราเองตัวรัฐมนตรีเองก็จะมีความสุขถ้าหากเด็กมีผลการเรียนที่ออกมาดี
นโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวทางจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1เราจะมาดูการขับเคลื่อนการศึกษาของที่นี่กันค่ะ
โรงเรียนไตรมิตรถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่กับวัด ถือว่าเป็นบวรจริงๆ บ้านวัดโรงเรียนอยู่ใกล้ชิดกันกิจกรรมทุกอย่างก็โรงเรียนให้การสนับสนุนทุกอย่าง และสิ่งสำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์ของโรงเรียนก็คือการเรียนภาษาจีน โรงเรียนไตรมิตรแม้จะแคบ แต่เมื่อนักเรียนมาเรียนโรงเรียนไตรมิตรแล้วจะมีความสุขมาก เพราะมีเพื่อนที่รู้ใจ และมีครูบาอาจารย์ได้ให้การใส่ใจอย่างใกล้ชิด มีพระสงฆ์สอนอยู่ตลอดเวลา ถ้านักเรียนมีความสุขในการเรียนก็จะมีชีวิตก้าวไกลแน่นอน
จากนโยบายเรียนดีมีความสุขพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยนั้นได้มุ่งเน้นไปที่ 3 ประเด็นหลักก็คือในเรื่องของผู้บริหารครูและเรื่องของนักเรียนนะครับอันดับแรกนะต้องยอมรับว่าความสำคัญนั่นก็คืออยู่ที่ครูก่อนครูจะมีความสุขได้ก็มีการที่จะลดภาระนะครับการทำเอกสารในความก้าวหน้าด้านวิทยานะจะเห็นได้ว่าโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยนั้นมีการประเมินวิทยาฐานะของครูนั้นโดยที่ไม่มีการจัดเตรียมเอกสาร ประเมินตามสภาพจริงเน้นการเข้าถึงห้องเรียนโดยมีการนิเทศการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละ2ครั้งอันดับที่2มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างนวัตกรรมของครูส่งเสริมให้ครูเนี่ยมีความเก่งครูต้องมีความรู้ที่แน่นนะครับส่วนเรื่องที่3นะครับในเรื่องของการทำงานของครูก็นอกจากการเรียนการสอนแล้วมีการทำงานปฏิบัติในหน้าที่อื่นๆเราจะเน้นให้ครูนั้นทำงานตามศักยภาพที่ตนเองถนัดโดยมีการแบ่งทีมงานตามความถนัดของครูนะครับก็จะทำให้การทำงานนั้นเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีความสุขในส่วนของนักเรียนนั้นนะครับถ้านักเรียนต้องการเรียนอะไร ต้องการทำงานอะไรในอนาคต โรงเรียนมีการจัดหลักสูตรที่หลากหลายสอดคล้องเขา ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสุข ยกตัวอย่างนะครับหลักสูตรที่นักเรียนชอบเรียนมากก็คือเรื่องของวิศวกรรม เรื่องของ AI เรื่องของภาษาจีน เรื่องของการบริหารธุรกิจจีนนะครับ ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน อีกอันหนึ่งก็คือในการจัดกิจกรรมการสอนนั้น จะเน้นไปเรื่องของการจัดกิจกรรมโดยใช้ Active Learning เน้นการปฏิบัติ สังเกตได้ว่าโรงเรียนมีศูนย์ปฏิบัติการต่างๆ มีการจัดเข้าค่ายวิชาการทุกวิชา มีการส่งเสริมกิจกรรมการแข่งขันทุกกลุ่มสาระ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นนอกจากทำให้นักเรียนนั้นมีความกระตือรือร้นในการเรียน ทำให้นักเรียนตั้งใจเรียน และยังทำให้นักเรียนนั้นมีความสุขในการที่นักเรียนนั้นได้ไปแสดงออก ไม่ว่าผลนั้นจะแพ้หรือชนะ
大家好，这里是泰国曼谷市戴密中学孔子课堂，我是中方负责人田克军。我们这个地方是全球第一家孔子课堂。我们通过17年的教学努力，我们有了很多的教学的长足之处，比如我们的沉浸式教学，让孩子们在教学过程中能够得到快乐，能够得到收获，能够得到很多的富足。希望大家能够到这里跟我们一起探讨中文之美。谢谢大家。
ผมมีความสุขกับการที่ได้เรียนในโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยมากเลยครับ โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผมในหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะในด้านการเรียนภาษาจีนเลยครับ โรงเรียนนี้ได้ทำ MOU ไว้กับโรงเรียนที่ประเทศจีน ยิ่งทำให้ผมรู้สึกเห็นแนวทางของตัวเองมากขึ้นในอนาคต ผมอยากไปเรียนต่อที่จีน โรงเรียนนี้ก็เลยตอบโจทย์ให้ผมมากเลยครับ
ดิฉันมีความสุข เนื่องจากว่าลูกของดิฉันเรียนที่นี่ก็มีความสุขนะคะ สังเกตจากการเรียนของเขาก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ แล้วก็ไม่มีความเป็นห่วงใด ๆ เพราะที่โรงเรียนเนี่ยมีความปลอดภัยในทุกๆด้าน เพราะว่าทางโรงเรียนมีการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน เรื่องของการติดกล้องวงจรปิด มีบุคลากรดูแลทุกๆด้าน แล้วก็ประสานงานกับผู้ปกครองอยู่ตลอดอะค่ะ
ทางสมาคมศิษย์เก่าสามจีนไตรมิตรได้เข้ามาดูแลนักเรียนสนับสนุนในการหาทุนในการจัดการไม่ว่าอุปกรณ์การเรียนส่งเสริมนักกีฬาที่ผ่านมานักเรียนสามารถทำให้สมาคมมีความภูมิใจเป็นเด็กดีเรียนดีมีความสุขเมื่อลูกหลานมีความสุขทางสมาคมก็มีความสุขด้วยครับ